ทำอะไรอยู่คะเนี่ยทำไมไม่นั่งกิน ฮะทำไมนอนกิน
นอนกินเลย
สบายเลย
สวัสดีนะหมอน สวัสดีปีใหม่สงกรานต์
จ้า
เอาวันนี้ไม่ได้หยุดหรอคะพี่
เอาพวงมาลัยมาให้
วันอาทิตย์กลับมาเฝ้าเหมือนเดิม
ไหว้ไม่ต้องบอกอันนี้เอามาไหว้ยาย ไหว้ยายหมอน
อ่ะ
เอาบังกล้อง
ก็สวัสดีน้ำหมอนน้ำหมอนน่าจะรู้กัน
อ่ะ
นอนกินเลย
ไม่เห็นหน้าน้ำหมอนเลย
สวัสดีปีใหม่ไทย
นอนกินเลย
สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ
นอนกินทุกวันเลยเหรอ
ไม่ปกติเอาออกแต่วันนี้
อ๋อ
วันนี้ไม่อยากออก
สุขภาพแข็งแรง
นอนป้อนเลย
อยู่ อยู่เป็นร่มโพร่มไทรอยู่ให้หลานๆเลี้ยงไปก่อน นะ หลานๆเยอะแยะไปหมด
แล้วเมื่อไหร่เดินได้เนี่ย
เฮ้ยเดินได้
เดินได
ไหนอะเดินให้ดูหน่อยงั้นดูเดินนี่ไหนเดินไหนเดินสิ
้
ตอนนี้ก็เดินได้เหรอ
เดินได้
ไหนไหนเดินเดินดิ
แล้วเวลาเข้าห้องน้ำทำไง
อะ
เข้าห้องน้ำทำไง
ทำไมอ่ะ
ก็ลงไปเหรอ
เออ
ลงป่ะ ฮะ ลงไปหรือโถน
ไปไม่ได้
แพมเพิร์สเพิร์ส
ใส่เป็นเพิดเหรอ
ไม่ยอมเดินเลยเหรอ
เดินไม่ได้แล้วขาแกเดินไม่ได้แล้ว
เหรอ
หมอเขาบอกว่าถ้าต้องผ่าแก่ๆแล้วไม่ต้องผ่า
เดินได้
เหรอ เฮ้ยนะคะเฮ้ย
เดินได้
ทำได้อยู่เดินได้
อ่ะไหนไหนลงมาอย่างเงี้ย
เดินได้แต่ขี้เกียจเดินแล้วอายุมากแล้ว
เก็บไม่ได้
ก็บอกเงี้ยไป
ไปมาเย็นไป
ไปนะหมอนะพักผ่อน
ต่อนะ
ไปไหน
กลับกรุงเทพ
ไหน
กลับบ้านกลับ
อ๋อ
กลับกรุงเทพ
บ้าน
อ๋อเหรอ
มาตั้งแต่เช้า
ไปแล้วนะหมอนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
มาแค่นี้แหละ
ใคร
แค่นี้คิดถึง
คนนี้ใคร
ไม่
คนนี้ใคร
ไม่ ไม่คุยนานเอาพวงมาลัยมาไหว้ยายทอน สวัสดีปีใหม่สงกรานต์
ไหมไทย
บางทีก็ เข้าไปเร็วจริงๆ
ใช่
เออ
มาไม่ทันเอง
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 สุขภาพแข็งแรงนะยาย
จ้ะ
อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานไปอีกนานๆอยู่เป็นเพื่อนยายเชียนก่อน
จะนานแค่ไหนวะ
อุ้ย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 
อยู่เป็นเพื่อนยายเชียนก่อน
ดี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 
เออ
ก็มีที่กด
อยู่ให้ยายเชียนอุ่นใจมีน้องอยู่อีกหลายคน
โอเค
แต่จะเสียไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยววันหลังมาคุยใหม่นอนเถอะ
จะเสียไม่รู้เรื่องนอนเลยเหรอหลับเลยเหรอ
ไป
ไม่หลับแล้ว
อ๋อก็มานอนพักเออมานอนพัก
ก็นอนเลยห้าโมง
หาชายอะหาชายมา
ขอบใจขอบใจ
เดี๋ยววันหลังมาใหม่เดี๋ยววันหลังมาใหม่สองวันเนาะ
หาชายมาไหว้เลย
เออ
แต่ตอนนี้มาเย็นไปหน่อย
เดี๋ยวมาใหม่นะทอน
เออ
เดี๋ยวไปว่าน้ำหมอนบ้างไป
ก่อนก็สบาย นอนก็สบายนั่นไง
อ้าว
โอ้ โอ้เป็นอะไรเลย
ไม่สนใจเลยไม่มองลูกเลยวา
ไม่มองโอ้
ลูกหลานไหว้ไม่มองเลย
สิบสามเมษายนสองห้าหกแปด
ยายไม่รู้หรอกอีกใบนึงของยายเองนั่นแหละ
มาลองบอกกัน
อย่างนี้นะจ๊ะ
ที่บ้านแม่ล่านิยมนนทบุรี
อะไรของลงกับวันเกิด เนอะคนเลยฟองไว้พร
เออ
จะจะดูจากตังของเขาอ่ะ
มันเกิด สนใจสตางค์
ไม่สนใจอะไรมาอะไรไม่เอาเลยอ่ะ
ไม่
ไม่เอาเลย
แม่ ยิ้มยิ้ม
สนใจสตางค์อย่าง
ยิ้มใหญ่เลยยิ้มใหญ่
ไม่เอาเลยมาอะไร
ของอ่ะ
ชอบใช่ไหมจ๊ะ
สนใจตังค์อย่างเดียว
ของชอบใช่ไหมจ๊ะ ให้รวยรวยแล้วให้เจริญเจริญให้เจริญเจริญ
พูดสิแม่พูดสิแม่ รวยพูดสิพูดสิรวย พูดสิ
มีความสุข
รวยไหมพูดสิ
ให้เจริญ
คนนี้แม่ชื่ออะไร วิ วิ วิอะไรแม่
พูด
วิ วิเชียน พูดสิ
ไม่พูดกันเย็นๆเนี่ยไม่พูดช้าอย่างพอพูด
วิเชียน
ให้แล้วให้สองพันแล้ววิเชีย
เดี๋ยว
มันกล้องใคร อ้าว
ในซองอ่ะในซอง สอน นี่อยู่ในกระเป๋าแม่ไปไว้นั่นในกระเป๋าเอาเอาไว้ให้เป็นแทน
โอ้ยน่ะบอกแล้วเดี๋ยวยายก็ไม่คืน
ไม่ ลืมจริงด้วย
อะไรเลย
เอาไว้
รู้
อะไรคืนด้วย
มาไปส่งรถ
สุดยอด
อุ้ย
เฮ้ย
สุดยอด
ส่งรถ
ไอ้จุ๊บไปเอาของเรามาแทนก่อน
ส่งให้แล้ว
เอาไปผ่อนรถ
เฮ้ย
เอาแล้วไม่
รู้ด้วยได้ไหมล่ะ
เขาจับแน่นเลยนะ
มามามา
ไปดึงออกมานะ
ไปผ่อนรถ
ไปดึงออกมานะ
ไปผ่อนรถก่อน
แนททำดีมาก
ยอดเลยว่ะยาย
ไม่ให้เลย
เออ
เออไม่ให้
แต่พวงมาลัยไม่เอานะเนี่ย
เออไม่ให้เลย
พวงมาลัยไม่เอาคืนส่งคืนเถอะ
แม่พวงมาลัยไปบ้าน
เออไปเอามาลาตังอย่างเดียวเลยมนุษย์เดี๋ยวก็ไปเอามา
มายิ้มก่อน
ดึงเขาสิ
อ่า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 
ไปดึง
อ่าแบงค์พันนี่
ไปดึงเขา
ดึงไปแล้วเหรอ
อ่าให้แม่แบงค์พันไหนพวงมาลัย
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนจะไปตั้งให้เวียก่อน
นี่
ไหนพวงมาลัย
ไป
เอาอยู่ไหนก็ไม่คิดพวกเรา
นี่ไงจะวิ่งไหน
อ่ะ
อ่า เอานี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวน็อตจะน็อตมาลูกมา
นี่พันหนึ่งอ่ะเอานี่พันหนึ่ง
น็อตเอง
เดี๋ยว
นี่พันหนึ่ง
ไม่เห็นเลย
มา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 สวัสดีแม่
ถ่ายสิถ่ายสิกล้องอื่นมันก็ได้
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยทำไมได้อีกพันหนึ่งอ่ะ
สวัสดีแม่ยัง
ใครให้อ่ะ
ไม่รู้ใครเอามาอีกพันหนึ่ง
เออเมื่อกี้นี่ป้ามา อุ้ยไอ้เนี่ยมัน
เอ
หลัง
อสิก็ถึงลูกออกมาทีไม่จับจุก
โอ้แล้วอยากจะทำกันนะแต่ว่าไม่ทำอะไรเลย
เออ เมื่อกี้ไม่แกะออกก่อน
เอ้ย เอ อ
มองกล้อง เนี่ย
สงกรานต์
ยังเห็นหน้ายังหน้ายายยัง
สิบสามเมษายนสองห้าหกแปด
ไอ้เล็กฟังนะเลยแล้วก็มาอีกเอง
สิบสามเมษายนสองห้าหกแปด ที่บ้านแม่ราชนิยมนนทบุรี
ฟังเอง
ฟัง
แม่อายุเก้าสิบห้าปี
หกเดือน
จะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นหน้าแน็กเลย
จะเก้าสิบหกแล้ว
เออจะอยู่ร้อยหนึ่ง
สิบสิบหกตุลาเนี่ยเก้าสิบหกแล้ว
วิเชียรกิจรีจะอยู่ร้อยปีใช่แล้ว
เอาพูดดิ
ได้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 
พูดดิ เอาพูดดิ
ชื่อครู
พูดก่อนเนี่ยเอาไม้พูดแล้วเนี่ย พูดดิ
แม่ชื่ออะไรแม่ชื่ออะไร
เอานี่ ร่ำรวยร่ำรวย
พูดดิ
ร่ำรวยเงินทอง
ไม่ยอมพูด
ตบตบหัวคนละทีเอาหัวมาร่ำรวยร่ำรวยเลย
ไปพอ
เอ้ย นี่เอาใจด้วยมือเอากระนัดก็หัวมา
<laughs> อ้าว
อ่านี่มาแล้วแล้วแล้ว
อ้าวถูกหวย นะ ถูกหวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ใกล้แล้วใกล้ใกล้ถูกแล้ว
ไม่ปล่อยนะเนี่ย
สิบแปดสิบแปดล้าน
ขอสิขอลองขอสิขอลองขอ
สามใบ
ไปเจอ
ขอ
ขอ
ขออันนี้ได้ไหม ขอ นี่
ม้วนเก็บแล้ว
ไม่ไหว
ย่าย่าขออันนี้หน่อย
ม้วนเก็บแล้ว
ย่า ย่า
ม้วนเก็บแล้ว
ตังไม่ต้องห่วง นึกว่าจะลืม
ม้วนเก็บแล้ว
ขอหน่อย
เอาไปทำอะไร ไม่ให้เอาไปทำไมเอามนุษย์
ให้ปะ ให้ปะ
เอาใหม่
ไปเอาใหม่
ไป
ไปไปไป
เอาใหม่ เอาแอนให้มาน่ะ
มีบุ๊กพี่บุ๊กถ่ายรูปให้
ให้จริงให้ปลอม ให้จริงให้ปลอม
ไปจริงเดียวมา
ให้จริงเหรอ
ให้จริงหนูกับแม่คนละ
จริง
ไป
ห้าร้อย
เหรอ
ลองก่อนให้ติดไปก่อน
รู้พ่อ รู้ของพ่อ
ได้นะหูหน้ามันมาก
มีแบงค์พันป่ะ
เลอะเทอะด้วย
ไม่มีแบงค์ ม่วงไหม
รอแป๊บรอแป๊บ
ป้าเก็บไปบ้านนั่นเลย
อ่า
เอ
เนาะ
อนี่เราได้เห็นหน้า
ป้าดีละ มันก็ขยันซื้อป้าวินาเทีย
สิบสามเมษายน สองห้าหกแปด
ขายมากกว่า
อ๋อ
นี่
ของ
รดน้ำดำหัวแม่อายุเก้าสิบห้า
มนุษย์กันมนุษย์กัน นี่ พวงละยี่สิบบาทอย่างอื่นไม่มีมีเท่านี้
หอมเชียว
ก็ดีก็ดีแล้วเนี่ย
เออ
หอมเชียว
แม่ไปเอาตังค์ยิ้มก่อนตังค์นั่นน่ะ ตังค์ภาพเร็ว เร็ว
ไม่มี
ก็ไปเอาเลย ตังค์พอตังค์ที่เขาให้ไว้อะนะ
เวียนเทียน
เราให้ทำก่อนเรามาก่อน
ไปดูตังนี้
อืม
ทำคอนเทนต์
แต่ก็ทำคอนเทนต์ก่อน
เอา
ยืมยืมทำคอนเทนต์ถ่ายภาพนิ่งด้วยวิดีโอ
โอ้ ย
แม่วะ
ด้วย ยืมทำคอนเทนต์ไปแล้วถ่ายอะไรวะ
วิดีโอ
เอามือรับที่
เห็นเปล่าเห็นหน้าเปล่าเห็นหน้ากันรู้เปล่า
อืม
ตังด้วย
อายุยืน
ตังด้วยเอาให้ยืม
อายุ
ให้ยืมมาเดี๋ยวดึงออกมานะเดี๋ยวยายให้ดึงให้
วิดีโอห้ามออกห้ามลงนะ
เออ
เดี๋ยวเขารู้แบบเวียนเทียน
เอออย่าลงนะให้ยืมให้ยืม
ลงได้เขาก็ไม่รู้เราเรียนเรียน
มีเทียนเลย เออแล้วจะรู้ได้ไง
ที่บอก
รู้สิว่าวิดีโอน่ะ
ก็พูดอยู่เนี่ย
เออ
เดี๋ยวก็ตัดออกอีก
เขารู้ตามน้องโม
เออเอาไม้ตัง
ป่าโทรศัพท์
เอาไหม เอา
โทรศัพท์พังแล้วมั้งเนี่ย
ไม่
ต้องได้เครื่องใหม่แล้วกดไม่ติด
แล้วคนไม่เคยนั่นจะ
เฮ้ยมุ้งมันบังหัวนะ
อายุยืนหมื่นปี
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเค
ร้อยปี
มันแหงนไปเปล่า
อยู่เลี้ยงลูกเรื่องอะไรอ่ะเรื่องเรื่องอยู่เลี้ยงลูก
เดี๋ยวเราสองไม่มีตังค์ใช้
โอเค อยู่เลี้ยงลูก เอาภาพนิ่งภาพนิ่งยังภาพนิ่งด้วย
หนึ่งสองสามย่ามองเร็ว
เฮ้ยมันไม่อยู่ว่ะ โน่นบอกว่า
หนึ่งสอง สาม
วันสงกรานต์
โอ้
ต้องเอาไปก่อนเดียว
อะไร
เดี๋ยวก่อน
ทำทำไมล่ะม้วนม้วน
เอาเอาเดี๋ยวก่อนนะ
อ้าว
เอาจับที่มันหลุดแล้ว
แป๊บนึงดิกับโทรศัพท์มันกดไม่ติด
ไอ้นี่อยู่นู่นอ่ะ
ก็เอาโทรศัพท์เครื่องใหม่ดิ
ไม่เอาเหรอ เอาตังค์เหรอ
เฮ้ย
คืนคืน
เฮ้ยตังค์ก็เอาคืนนะตังค์
คืนพวงมาลัยอ่ะ
ตังค์ก็เอาคืนนะเขาไม่เอานะว่า ต้องเอาคืนนะตังค์อ่ะเขายืมไม่เฉย
แล้วจะมา
เออเขาไม่เอา
ยืมก่อน
เฮ้ยเขา
เอาแล้ว
เฮ้ย ฮะ อ้าวก็กำลังจะ action ถ่ายมั่งดิ เนี่ยเห็นป่ะ
เรียนด้วย
เล่นด้วย วัดล่านิยมตำบลล่านิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี วันที่ สิบสาม เมษายน สองห้าหกแปด มาบังสกุลทุกปีนะ ของวันที่ สิบสาม เมษา ใครอยากเจอผมมาได้ที่เนี่ยเวลา บ่ายโมงเวลาเที่ยงเป็นต้นไป รับประทานอาหารเพล
มันได้ไปสองลูก
เสร็จก็มาบังสกุล
ถามมันกันแบบไม่เอา
นี่ถ่ายสามร้อยหกสิบองศา
ไอ้นี่เลยปลา
มีใครไหวไหมคะ
ไหว้ก่อน
ไหว้เลย
เยอะขนาดนี้
ไปปักเลยปักให้หมดนะแจกแจกไปดิ แจกไป เฮ้ย เฮ้ยมันหมุนไปนู่นเว้ยมันไม่ยอมตาม
ไม่ได้แล้ว
พูดเลย
อะไร
นั่นเอง
อะไร
ไม่ให้เนี่ย
นั่นเองอ่ะ
ให้ อยากจะรถใหม่บอกอยากจะเลขขอเลขเมื่อกี้ที่ซื้อให้ถูก
หมุนหมุนตามมันหมุนตามไปจุยไปแล้ว
แปลว่าได้ไง โอเค แปลให้ดีแปลให้ดี
เลยแบบว่า เขาบอกว่าบ้านนี้เลย ไหว้พระเจ้าเออ
ดี
พี่จุ้ยพี่โน้ข้างหลัง ได้หมดรู้ว่ายัง
ว่ายไปเลยว่ายไปเลย
จุ๊บแบบจุ๊บ
แล้วมาอบซื้อมายังอ่ะ
โอ้ยคนรถจะไปหมดแล้วค่ะ
อ้าวพอยังไม่ได้ลดเลย มา โอ้โหเหลือหน่อยนึง
ไม่
เหลือ เหลือหน่อยยืนรถตรงเนี้ยอ่ะเอามาขวาน็อตเนี่ยอ่ะ
เหลือไว้ให้ไปพรมหญ้าด้วยนะ
เออ อันนี้ ปู่ย่า ปู่แก้ว อันนี้เยอะอันนี้เยอะ อันนี้หลายคน เอา เดี๋ยวไปพรมกดนู้นบ้าง รูปประสงค์
ไปแล้วเนาะ
เลยมา
มาเลยค่ะ
เรียกพระมาเลย
ได้มาทำไม
<laughs>